ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณค่ะ วันนี้แม่หมอมีให้เลือกทั้งหมด 3 กองดังต่อไปนี้นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เลือกกองที่ 1 หรือกองนี้นะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณเป็นการด่วนเลยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรให้กับผู้ที่เลือกกองที่ 1 เป็นการเร่งด่วนบ้างคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ เป็นการเร่งด่วนนะคะ ก็คือว่า ภาระหน้าที่ใดๆที่กองที่1กำลังรับผิดชอบอยู่นะคะ แล้วคุณกำลัง มุ่งมั่นนะคะ ที่จะทำมันต่อไปด้วยความตั้งอกตั้งใจเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่า มัน กำลังจะ เกิดผล นะคะ คุณกำลังจะได้รับผลในสิ่งที่คุณได้พยายามกระทำมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่า ผลที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปวดหัวหรือว่ารู้สึกว่า โอ๊ย มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยชีวิตของคุณนะคะ แต่ไม่ว่าสิ่งใดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่า มันจะมีคนช่วยเหลือคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะ แม้ว่าการผ่านเรื่องนี้ไปนะคะ คือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการผ่านเรื่องนี้ไปหรือว่าการผ่านปัญหาใดๆอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันอาจจะมีการผ่านไปได้แบบราบรื่นโดยที่เราไม่ต้องสูญเสียอะไรเลย หรือการที่เราจะผ่านพ้นปัญหาไปได้เนี่ย บางทีอ่ะ มันอาจจะ ผ่านไปได้โดยที่เราเองก็บอบช้ำไม่แพ้กันนะคะ ในบางกรณีเนี่ย คุณอาจจะผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เนี่ย จากการที่คุณ give up หรือว่าคุณยอมแพ้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น อะไรก็ตามแต่ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันล้วนแต่มีเหตุผลของมัน มันล้วนแต่ตามมาด้วยการที่ว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรก็ตาม คุณจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ และไพ่บอกว่าเมื่อคุณผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เนี่ย คุณจะได้พบเจออะไรที่มันดีเซิร์ฟ ที่มันเหมาะสม กับที่คุณควรจะได้นั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ ผู้ที่เลือกกองที่2หรือกองนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณเป็นการด่วนๆเลยนะคะ อันนี้ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็คือว่า คุณอาจจะมีงาน มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันค่อนข้าง หนักเหนื่อยกับใจคุณมากเหลือเกิน แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณพยายามทุกๆอย่างเลยเนี่ย ด้วยตัวของ คุณคนเดียวอ่ะ มันไม่มีใครช่วยเหลือคุณเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่ามีแต่คนที่เขาคอยที่จะแทงคุณหาเรื่องคุณ พูดถึงคุณในแง่ที่ไม่ดี คุณรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตฉันอยู่ในดงเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามันเป็นเหมือนกับเรื่องราวของ บททดสอบที่คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ และในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่เนี่ย คุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่คุณตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถ เปิดเผยเรื่องราวความรักและความสัมพันธ์ของคุณได้ หรือว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เข้ามาหาคุณแบบ ไม่ค่อยจะดีนักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ใช้ความสามารถ ความรู้ที่คุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกว่า เข้าใจว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่สามารถหลุดพ้นจากอะไรก็ตามที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้นะตอนนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่าใช้ความสามารถที่คุณมีใช้พรสวรรค์ที่คุณมีนะคะ พยายามผ่านมันไปให้ได้โดยที่เราไม่คิดมากจนเกินไป ทุกปัญหามีทางออก อยู่แล้ว นะคะ ทุกปัญหามันมีทางออกแหละแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย ถ้าเรามองในมุมที่มันแย่มากเกินไปมองในมุมที่มันเนกาทีฟมองในมุมที่มันติดลบมากเกินไปเนี่ย ทางที่ทางออกมันอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็น นะคะ และสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่าบอกกับคุณอีกนะคะก็คือว่าถ้ามีโอกาสก็ลองแบบไปทะเลไปน้ำตกไปสัมผัสธรรมชาติที่มันเป็นเสียงน้ำไหลแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไรปลดปล่อยความเครียด ความเครียดความอึดอัดในใจเนี่ย ให้ธรรมชาติช่วยฮีลให้คุณให้มันดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะและนี่คือคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2ค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะคะและนี่คือคำทำนายของผู้ที่เลือกกองที่3นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีข้อความด่วนอะไรที่อยากจะบอกให้กับคุณได้รู้บ้างนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยดีกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่า ถ้าคุณพบเจอความสัมพันธ์ที่มันมีการเอาเปรียบคุณ หรือความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเข้าไปเอาอกเอาใจอยู่ฝ่ายเดียว หรือความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้รับการเปิดเผย หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่แฟร์ไม่เท่าเทียมกัน หรือความสัมพันธ์ที่มันครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ จะเป็นแฟนก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นแค่คนคุยหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่า มันไม่แฟร์กับคุณอะ คุณสามารถที่จะเดินออกมาได้ ทุกเวลานะ เท่าที่คุณจะทำได้ เพราะคุณ มีเสน่ห์ดูดีมีค่ามากพอที่จะ ได้รับสิ่งดีๆ ที่มันเหมาะสมกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่คุณแบกมันไว้อะ ที่มันทำให้คุณเครียดที่มันทำให้คุณนอนไม่หลับ ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะทำยังไงต่อไปอ่ะ ตอนนี้ มันเครียดแหละมันเหนื่อยแหละมันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปอะค่ะ แต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณผ่านมันไปได้ด้วยดีแล้ว คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ แม้ว่ามันจะยากและมันจะสาหัสมากแค่ไหนนะคะ โอเคและนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณเป็นการด่วนค่ะ